สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ มีประโยชน์มาก มากกว่าที่เราเคยรู้จักกัน แค่ในการบำรุงต้นพืชต้นผัก ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีอีก มากมายที่เรา คาดไม่ถึงว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักจุลินทรีย์หน่อกล้วยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้นะครับ มันก็มาจาก หน่อของต้นกล้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เขาจะ เป็นสารที่ ช่วยย่อย อินทรีย์วัตถุ โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำปุ๋ยหมักนะครับ สามารถใช้ตัวนี้เนี่ย เร่งในการย่อยสลายได้นะครับ แล้วก็ ใช้ ในสวนผัก ใช้ในพืช กินผลนะครับ พืชกินใบ สามารถเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย มีสารแทนนิน นะครับ ซึ่งสามารถยับยั้งฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้นะครับ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม การย่อยสลายนะครับ ถึง ทำให้ เชื้อโรคเชื้อราบางส่วนเนี่ยถูกย่อยสลายไปนะครับ แล้วก็ ตัวสารแทนนินเนี่ย สามารถที่จะช่วยทำให้การเป็นโรค รากเน่าโคนเน่าเนี่ยของต้นพืชต้นผักเราเนี่ยลดน้อยลง จากนี้แล้วนะครับ ก็ยังจะได้ เชื้อแบคทีเรียชนิดดี ได้กรดแลคติก กรดอะซิติก ซึ่งกรดเหล่านี้นะครับ สามารถที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับ คุณสมบัติเด่นเนี่ยของ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเร่งการเจริญเติบโตของพืช สามารถที่จะใช้บำบัดโรคบำบัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียในบ่อกุ้งบ่อปลา นะครับ ใช้ สมานแผลได้ ใช้แก้ ใช้เป็นยาแก้ท้องร่วงได้ นี่แหละครับ ถึงเรียกได้ว่า คุณสมบัติมากมายของจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราคาดไม่ถึงกัน นะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับว่าวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้จะทำยังไงบ้างนะครับ ตอนท้ายๆผมจะมี ภาพเปรียบเทียบนะครับว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วย ที่ได้อายุแล้วมีเชื้อราตัวดีที่เดินแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกให้เราทราบได้ว่านี่คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ได้คุณภาพ แต่ถ้ามันไม่ได้คุณภาพเนี่ย เชื้อราขาวจะไม่เดินไม่เกิดนะครับ แถมมันจะมีกลิ่นเน่าเหม็นด้วย เดี๋ยวตามผมไปดูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผม ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำการคัดเลือกหน่อกล้วยกัน เราจะเลือกต้นที่มีความอวบอิ่ม สมบูรณ์นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนโดยประมาณนะครับ เราก็จะ ทำการขุดกันเนี่ยในช่วงเช้าๆ เนื่องจากว่าช่วงเช้าๆเนี่ยจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยก็จะมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็ เราจะขุดให้ติดรากติดดินมาด้วยนะครับ เพราะบริเวณรากและดินเนี่ยบริเวณนั้นก็จะมีจุลินทรีย์ค่อนข้างมาก นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหน่อกล้วยนะครับ ที่เรา ตัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ความ สูงประมาณนี้ก็ประมาณสักสามกิโลได้นะครับ แล้วก็จะมีมีดสับนะครับ มีเขียงไม้ นะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีถัง ที่จะใส่หน่อกล้วยเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ความจุ นะครับ แล้วเราก็จะ สับ หน่อกล้วยนะครับ ให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่า จะเพิ่มผิวสัมผัสนะครับ ให้กับ ตัวหน่อกล้วยเนี่ย ได้มากขึ้นนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยนะครับ ของเขาเนี่ยสามารถที่จะ เป็นตัวย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเหมาะกับ คนที่ทำปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากใบไม้ใบพืชใบหญ้าต่างๆพวกเหล่านี้แหละ เพราะว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยก็จะช่วยย่อยสลาย พวก ใบไม้ ต่างๆเหล่านี้ ให้อยู่ในรูปที่ พืชจะสามารถ นำไปใช้ได้นะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ทำกันง่ายมาก และกล้วยในบ้านเราเนี่ยก็เป็น วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง มีผลดี ที่เราจะสามารถนำไปใช้ ในการทำเนี่ยหาง่ายนะครับ มีฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตที่สูงมากนะครับซึ่งก็คือพวกสารออกซินนะครับ หน่อกล้วยเนี่ยยังมีสารแทนนินนะครับช่วยในการ กำจัดและยับยั้งเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียได้ดี เป็นพืชที่มีเซลลูโลส มีคลอโรฟิลล์สูงมากนะครับ มีสารอาหารมาก นะครับ ฮอร์โมนที่ช่วยในเร่งการเจริญเติบโตหรือสารออกซินเนี่ย ในหน่อกล้วยนะครับ ที่เราเลือกมาใช้เนี่ย จะมีการเจริญเติบโต ได้ดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับซึ่งพบมากในบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับ ประเภท ที่อยู่ปลายใบ ผลอ่อน ปลายรากพืชนะครับแต่จะพบมากที่สุดนี่คือบริเวณปลายยอดแล้วก็ปลายราก โดยฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยพืชสามารถสังเคราะห์ ได้เองนะครับ คุณสมบัติ หลักๆนะครับของจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย ก็คือการนำไปช่วยฟื้น ฟื้นฟูสภาพดินนะครับให้ดีขึ้นนะครับ ยิ่งดินที่มีความแข็งกระด้างนะครับ แข็ง ตัวนี้เนี่ย จะทำให้ ดินนี่ร่วนซุยได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยใช้เวลาไม่มากนะครับไม่นาน นะครับ จึงเหมาะที่จะใช้ ในการปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ ยังจะช่วยกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชช่วยกำจัดวัชพืช ได้เป็นอย่างดีในนานี่สามารถจัดการเรื่องข้าวดิดข้าวเด้งได้นะครับปรับปรุงคุณภาพน้ำในบ่อเลี้ยงปลาในบ่อกุ้ง นะครับใช้ล้างทำความสะอาดคอกวัวก็ได้นะครับใช้ดับกลิ่นได้ดีมาก เร่งการย่อยสลายนะครับในกองปุ๋ยหมักต่างๆ ใช้สามารถ ยังสามารถใช้ ในวงการแพทย์นะครับใช้รักษาแผลสดแผลเปื่อยได้กำจัดเห็บหมัด ในสัตว์เลี้ยงนะครับ หมูแมวในคอกเป็ดคอกไก่ก็สามารถ ใช้กำจัดเห็บหมัดเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากจริงๆ นะครับจึงอยากจะ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกัน นะครับหลังจากที่เราสับได้ละเอียดแล้วเนี่ย ก็บรรจุใส่ในถังนะครับ แล้วเราก็เทกากน้ำตาลลงไป นะครับ มาคลุกเคล้ากันให้ เข้ากันให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ เราจะเติมน้ำลงไปนะครับ ประมาณสัก ครึ่งถังนะครับ แล้วก็คน ให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ อาจจะใช้เวลามากสักหน่อย แต่เพื่อให้ ตัวกากน้ำตาลเนี่ยเข้าไปเคลือบ หน่อกล้วย ได้ให้ได้มากที่สุด นะครับ ก็จะยิ่งทำให้การ ย่อยสลาย ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่สมบูรณ์หรือไม่นะครับ เราก็ ลองดมกลิ่นดูนะครับ ในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ย ว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ย การย่อยสลายที่สมบูรณ์นะครับ กลิ่นนี่จะออกอมเปรี้ยวนะครับ มีกลิ่นหอม นะครับของ กากน้ำตาล ถ้ามีกลิ่นเหม็น อันนี้แสดงว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีเชื้อราขาวคลุมหน้าเต็มไปหมดเลย อันนี้นี่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักเจ็ดวัน นะครับ ประมาณเจ็ดวันแล้ว และมีกลิ่นหอม นะครับ คล้ายๆกลิ่นยาคู แต่ถ้ามีกลิ่นเหม็น เราสามารถเติมกากน้ำตาลเพิ่มลงไปได้นะครับ